อยู่ชัยภูมิ
เขาปลูกขึ้นที่แรกแตกเนาะนี่เขาบ่ได้ฉีดยาแม่นบ่
ครับ
มันก็กูด มันกูดแล้วที่นี่ก็เอาอันยาโสมแดงใส่เข้าไปเลยเนาะ
ยืดออก
มันก็ยืดออกก็เป็นต้นมาเนี่ย
โอ้ย
แล้วมันสิเป็นกูดได้เป็นกูดเป็นกำแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันบ่ได้ยาสมแดงเลยสิกูดไปเลย
พอ บ่พอมันอันนั้น มันบ่ต่อยอดได้มันต่อดอกขึ้นมาเลย <laughs> มองกูดๆน่ะ
กูดนี่คือมันหยิกมันอะไรอย่างงี้อ๋อ
มันหยิกน่ะ ยอดมันหยิกนะ
อืม
ใส่เข้าไปมันก็ต่อยอดขึ้นมาพอต่อยอดขึ้นมามันเป็นดอกเลยนะมันสิเป็นกาบขาวเลย <laughs> เอ้ามันคือถอดแห้งแท้จังซี่พอตอนเก็บนี่เขาว่าขัวเก็บง่าย
ครับ
แล้วก็บ่ใครมีใบติดออกมานำหน่วยเพราะว่ามันสิเค็ดเกลี้ยง
ไผสิหูน้องไม้ไผหวานอยู่ไส
อืม
มันจังใดล่ะใบน้อยกว่าหน่วย ใบมันสิบ่หนาตึบคือเขาเฮ็ดใส่แนวอื่นนะ
อ๋อถ้าใช้อย่างอื่นก็คือใบจะเยอะ
ใบหลาย
ครับ
ถ้าเฮาเก็บเทื่อนึงอาทิตย์นึงเก็บเนาะ
ครับ
เก็บมาเรื่อยๆก็5มื้อเก็บ6มื้อเก็บ
ปกติกี่วันเก็บ
6 เก็บ
7 วันอาทิตย์หนึ่งเก็บครั้งหนึ่ง
แต่ว่ามีหนอนของเขานะ
ครับ
มีบ่งนะ
แล้วของพี่มีไหมเนี่ย
บัดตัวเขาเฮานี่ไปกอกเขาก็เบิ่งทั้งเวลาเฮากอกนี่มันสิบ่มีหนอนตกอยู่ใต้ต้นหน่วยนะ
อ่า
ของเจ้าคือบ่มีหนอนว่าซั่น
ส่วนใดมีหนอนมันสิขาวจุโพน
อันหมู่เจ้าฉีดยาหยังฉีดยาเคมีเขาเลยอัน มันก็มีหนอนอยู่คือเก่าเขาว่าราคาไปฉีดเที่ยวนึงเที่ยวละ5,000เงิน
โอ้
อาทิตย์ละเทื่อน่ะฉีดอาทิตย์ละเทื่อละเทื่อเทื่อละ5,000 5,000เขาว่า บาดนี้หมู่เจ้ามาเอายาของข่อยเด้อไปฉีดลองเบิ่งเนี่ยพริกข่อยบ่มีหนอนได้ว่าจังซี่
อือหือ
แล้วไปเบิ่ง
อ๋อเม็ดหลาย
แล้วก็ไปจับเบิ่งมันเป็นจังได
ก็ไปย่างเบิ่งในป่านี่เบิ่งก่อนป่านี่บ่ทันได้เก็บหลายปานใดเด้
นิดเดียว
เอางามๆมาปะ
บ่ทันได้อันนี้
ไปพาผมไปดูหน่อยก็ได้ครับ
บ่ฮ้อนเด้อถอดยอดขึ้นมาเลยมันสิเป็นหน่วยขึ้นมาก้อนยอดจังซี่เนี่ย
ปกติมันเป็นอย่างนี้ไหมครับ
ปกติคันว่าถอดยอดมันก็คือยอดขึ้นก่อนจะค่อยมีหน่วยมีดอกข้างคนเนาะ
อ๋ออันนี้ถอดยอดมาเลย <laughs>
ถอดหน่วยออกมาเลย <laughs> ยอดกับหน่วยคือแตกพร้อมกันน่ะนะทุกปีมันสิเป็นแบบว่ามันบ่ติดทุกขอนะ
แล้วเนี่ย
อันนี้ก็ว่ามันติดทุกขอ
อืม
นี่สมมติว่านี่ขอนี่มันก็สิ ขอนี่ก็
ครับ
นี่มันก็สิติดทุกขอคือนับได้นะแบบ ติดไว้แล้วก็มานับได้เมื่อก่อนมันสิมีโลนแดน่ะโลนหลายจังซี่
อืม
โลนหอดใบพี่กายเนี่ยม่วงๆอันบ่ได้หอดหน่วยมันก็แตกต่างแต่ว่ามันจังซี่ล่ะว่าหน่วยมันอันติดคู่คอคือมันเหลือคู่คอนี่
ครับ
หน่วยน้อยจังซี่มันสิซัดขึ้นมาแบบว่า เห็นขาวผิวขาวจังซี่อะ
อืม
เนี่ย
มันถือว่าดีไหมถ้าเป็นอย่างนี้
ก็ถือว่าดี
ครับ
ถือว่าทุกปีบ่เห็นจังซี่นะ
ทุกปีไม่เป็นอย่างนี้
แบบว่าเห็นว่ามันแตกยอดนี่คือมันแตกจังซี่เนี่ยมันสิเป็นดอกขึ้นมาพร้อมกันจังซี่เนี่ย
แล้วทีนี้เขามีการตรวจสารพิษตรวจอะไรไหมข้างในเนี่ย
มัน เขาเอาพริก มาพริกป้านี่ไปตรวจอยู่
ครับ
เอาไปตรวจเขาก็ว่าผ่าน
อ๋อมัน
เขา เลยมาขอว่า ให้ผมได้บ่น่ะเขาสิส่งอันบริษัทซอดนะ
อืม
ขนาดใส่เคมีก็ใส่แต่นั่นล่ะใส่แต่เวลามันเห็นโตขาแมลง
อ๋อโสมแดงนี่ฉีดห่างประมาณอาทิตย์หนึ่ง่
บ เห็นโตอาทิตย์ละเทื่อ
ครับ
ของเฮามันใบบ่ใหญ่เด้
ครับ
มันสิให้แต่หน่วยหลายๆจังซี่ ใบมันสิบ่
แต่อันนี้ได้ลูกเยอะใช่ไหม
นี่แหละบักนาวสีพร้อมพริกทุกเที่ยว ตะกี้บ่มีหน่วยเนาะ
เมื่อก่อนมีไหม เมื่อก่อนไม่มีลูกอ่ะ
บ่ว่ามันติดดีเนี่ยมันสิเป็นแซงอยู่จังซี่ เนี่ย
อืม
เพิ่นว่ามันติดดีเพิ่นเลยอันนี้
อ๋อนี่ฉีดพริกเสร็จก็มาฉีดมะนาวต่อ
สีดละกันทุกเที่ยวทุกเที่ยว มันก็ได้เก็บหน่วยกินเด้
ปกติไม่มีอ่ะ
เนี่ย
โอ้โห
มันเป็นแซงเป็นแซงดิเห็นบ่เนี่ย
ครับ เป็นพวงๆอย่างนี้เลยเนาะ
<laughs> มันพ่วงก็ติดเมิดนี่นะมันบ่หล่นนะก็สิว่านะ
อืม
นี่อันนี้ตรงนี้
แล้วน้ำมันเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำดี
มีน้ำดีไหมไม่ใช่ลูกดกไม่มีน้ำ
ไม่ใช่น้ำดี
ครับ
ที่แรกว่าแต่มันเป็นบักนาวสีเนาะ
อืม
พวกได้กินปีนี้แหละ ที่ว่าทุกเที่ยวมันเกิดยอดขึ้นมามันเป็นดอกพร้อมจังซี่นะเนี่ย
อืม
ถือว่าดกอยู่
ครับ
ถือว่าเห็นหน่วยดก
อืมเมื่อก่อนไม่ดกอ่ะ
มันดกมันก็โลนเนาะทุกปีนะ
อืมแต่ปีนี้อะ
ปีนี้มันก็บ่ค่อยโลนค่ะ
โอ้โหเดินขึ้นเขานะครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> แล้วก็ได้กลิ่นพริก
พริกถือแดดเนาะ
เนาะมาเจอตอนมันแดดจ้าเลยอะ
2 โมงแดดเปรี้ยงเลยกำลังร้อนเต็มที่เลย
<laughs> กำลังร้อนเต็มที่เลยพริกยังรอดอยู่เลย
เหงื่อท่วมเลย
แต่มันสิบ่มีกิ่งแต่ว่าเหนียว กิ่งแต่ว่าขวนที่เฮาไปตะเก็บนี่มันเก็บง่าย
อ๋อกิ่งก็ดีด้วย
กิ่งมันบ่ค่อยขาดไปนำ
เมื่อก่อนนี้เด็ดปุ๊บกิ่ง
ถ้าเฮาฉีดอันฮอร์โมนอย่างอื่นนี่มันก็สิกิ่งขาด
ครับ
ขาดมานำหน่วย ยามเฮาไปเลือกออกมันก็ยากปักหลักไว้มันสิเป็นงุ่มเดียวนี่เก็บหน่วยจังซี้
ครับ แล้วมันไม่ดีเหรออย่างนั้นอ่ะหรือมันดี
ก็คิดว่ามันดีตัวมันยังเป็นหน่วยได้
แล้วนี่มันแน่นบ้างไหมครับ
เขาบอกว่าแน่นดีเก็บก็เก็บง่าย เพราะใบ
ปกติ7 วันเก็บครั้งหนึ่งแต่นี่ต้อง
5 วัน
ห้าวันเก็บ
5 วัน
อ๋อนี่ก็ได้เพิ่มใช่ไหมครับ
ได้เพิ่ม นี่แหละ มันจะไม่เหี่ยวลูกมันอะ จะตึงดี เต่งตึง
อืม
ทุกปีอะเขาบอกว่าพริกป้าเนี่ย
เป็นไง
มันจะหด <laughs> ไอ้คนมาซื้อเขาจะบอกว่าตรงนี้มันหดหดยังไงเขาบอก
เหรอ อ่า แล้วปีนี้อ่ะ
ปีนี้มันก็
ยืดเลยเนาะ
มันตรงเลย